สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน 2564 นะครับแอดมินก็รอคอยติดตามข่าวสารมาตลอดทั้งวันเกี่ยวกับประเด็นบางประเด็น ในการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นะครับแต่ก็ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงจากกระทรวงการคลังมากนักนะครับหรือแทบจะไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยก็ต้องรอลุ้นในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ก่อนที่จะถึงวันลงทะเบียนจริงวันจันทร์ที่ 14 มิถุนายนนะครับแต่ แอดมินก็ไปเจอข้อมูลหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการยืนยันตัวตน ของผู้ที่จะ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งโดยเฉพาะคนใหม่ นะครับโดยเฉพาะคนใหม่ในช่วงมติครม.เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนเราเคยมีประเด็นนี้ถกเถียงกันเนื่องจาก ข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมาโดยกระทรวงการคลังนั้นนะครับมันมีการระบุว่าคนที่ไม่เคยไปยืนยันตัวตนที่กรุงไทย จะต้องเอาบัตรประชาชนไปยืนยันที่สาขาหรือที่ตู้ ATM ของกรุงไทยถึงจะใช้สิทธิ์ได้ แต่วันนี้นะครับล่าสุดก่อนที่แอดมินจะอัดบันทึกคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์คนละครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ www. คนละครึ่งเฟส 3 ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปค้นคว้าอ่านข้อมูลจากกระทรวงการคลังได้โดยตรงนะครับโดยที่ไม่ต้องฟังผมหรือฟังใครเลยก็ได้ แต่เอาละสำหรับท่านใดที่ไม่อยากอ่านก็ผมจะสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับ การยืนยันตัวตนนะครับมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆและ พอผมเข้าไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมเข้าไปนะพิมพ์ www. คนละครึ่งจุด แล้วก็ com นะครับ com ภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วก็กด enter เข้าไปนะครับมันจะไปหน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ท่านผู้ชมเลื่อนลงไปนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆแล้วก็จะมีเมนูประมาณ 6 หรือ 8 เมนูนะครับเป็นช่องเกี่ยวกับ ข้อมูลด้านต่างๆนะครับให้ท่านผู้ชมเลือก วิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์สำหรับประชาชนนะครับให้เลือกเมนูวิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์สำหรับประชาชน เมื่อท่านผู้ชมกดตัวนี้แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมไล่อ่านไปเลยจะมีตั้งแต่เงื่อนไขอายุ 18 ปีบริบูรณ์ณวันลงทะเบียนไม่เป็นผู้รับสิทธิสวัสดิการไม่เป็นผู้รับสิทธิซ้ำซ้อนกับโครงการอื่นๆไล่ลงไป จนไปถึงช่วงด้านล่างเนี่ยนะครับมันจะมีวิธีดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง นะครับตรงนั้นสามารถยืนยันได้ว่า ขั้นตอนการยืนยันตัวตนสามารถทำได้เองที่บ้านเหมือนเดิม ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อวันสองวันก่อนท่านผู้ชมคงได้ดูใช่ไหมครับ เมื่อวานที่ผมอัปโหลดตอนเช้ามืด นะครับผมใช้ข้อมูลของคุณภรรยานะครับที่ไม่ได้สมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งหรือเราชนะหรือโครงการของรัฐใดๆ แต่สามารถที่จะดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง ถ่ายบัตรประชาชนสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนได้ ซึ่งผมทำให้ดูนะครับทำให้ดูกันแบบสดๆจะๆกันไปเลย และมันก็สามารถเข้าไปสู่หน้า G Wallet ได้ และที่สำคัญคืนนั้นเนี่ยหลังเที่ยงคืน ผมทำคืนวันที่ 8 ประมาณ 4 ทุ่มกว่า นะครับกำลังเข้าๆออกๆ G Wallet ในแอปเป๋าตังของมือถือเครื่องคุณภรรยาอยู่ ก็ปรากฏจู่ๆเมนูคนละครึ่งโผล่มา ผมก็ทำคลิปด่วนให้ แต่ว่ามันอยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วมันก็หายไป นั่นเป็นที่ยืนยันได้ว่าการยืนยันตัวตนนะครับ เราก็อาจจะเบาใจลงที่ ไม่ต้องไปแออัดยัดเยียดนะครับ ให้มันเสี่ยงเป็นคลัสเตอร์ใหม่ กลายเป็นคลัสเตอร์ธนาคารกรุงไทยขึ้นมาอีกแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง แล้วเลือกเลื่อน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 ขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ มันจะมี หมวดหัวข้อข่าวสารด้านต่างๆ ทั้งร้านค้าทั้ง การเช็คข้อมูลด้านต่างๆครับ ให้ท่านผู้ชมเลือกโหมด วิธีการเข้าร่วมรับสิทธิ์สำหรับประชาชน นะครับพอกดเข้าไปเมนูนี้ปุ๊บนะครับ ให้เลื่อนอ่าน มันจะมีเงื่อนไขวิธีการด้านต่างๆ คนใหม่ต้องลงทะเบียนทางไหน คนที่มีแอปเป๋าตังต้องลงทะเบียนทางไหนได้บ้าง และก็ที่สำคัญด้านล่างนะครับ วิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตัง ง่ายๆเลยเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือใครที่สามารถดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังได้เอง ผูกบัญชี G Wallet ได้เองที่บ้านก็ทำเลยครับ สามารถทำได้เลยในวันนี้ก็ทำได้ ฟังคลิปผมจบทำได้เลยกลางดึกวันนี้ก็ทำได้ แต่สำหรับคนที่สแกนใบหน้าตัวเองแล้วไม่ผ่าน คนกลุ่มนี้แหละครับ ที่ท่านจะต้องเอาบัตรประชาชนไปเสียบที่ตู้สีเทาของกรุงไทย หรือไปที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อยืนยันตัวตน แล้วค่อยกลับมาทำในมือถืออีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการยืนยันตัวตนในแอปพลิเคชันเป๋าตัง หวังว่านี่ คงจะเป็นประโยชน์และธนาคารกรุงไทยพร้อมด้วยกระทรวงการคลัง คงจะยึดข้อมูลตาม เว็บไซต์คนละครึ่งที่ได้อัปเดตเป็นปัจจุบันแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่ไม่เชื่อผมก็ ลองเข้าไปอ่านเองเพิ่มเติมนะครับ เพราะนั้นก็ชัดเจนนะครับ 2 ประเด็น การลงทะเบียน 31 ล้านคนทุกคนต้องลง ทั้งหมด แต่คนที่มีแอปเป๋าตังโดยไม่แยกว่าอยู่ในโครงการไหนมาก่อน หรือคนที่เพิ่งจะดาวน์โหลดติดตั้งแอปเป๋าตังวันนี้พรุ่งนี้หรือภายในวันอาทิตย์นี้นะครับ ท่านลงทะเบียนในแอปเป๋าตังได้เลยครับ โดยวิธีการลงทะเบียนนั้นภาครัฐใช้คำว่ากดที่แบนเนอร์คนละครึ่งเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการ ใช้คำว่าเพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ ไม่ได้ใช้คำว่าเพื่อไม่ได้ใช้คำว่าลงทะเบียนหรือกดยืนยันรับสิทธิ์ แต่ใช้คำว่ากดสมัครเพื่อเข้าร่วมโครงการ และ การดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ว่าจะเป็นคนเก่า ที่อาจจะ โทรศัพท์พังเปลี่ยนซิมใหม่โทรศัพท์หายหรือ แอปพลิเคชันเป๋าตังมันล่มมัน error ใช้ไม่ได้ลบแล้วดาวน์โหลดติดตั้งใหม่ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่า ข้อมูลที่จะต้องกรอกในแอปเป๋าตังตอนนี้เยอะขึ้นนะครับ นอกจากข้อมูลตามบัตรประชาชนแล้วยังมีข้อมูลด้านอื่นๆเช่นรายได้ที่มานะครับเป็นรายได้ในประเทศหรือไม่มีญาติพี่น้องเป็นนักการเมืองหรือเปล่า นะครับที่อยู่ที่ทำงาน โอ้ กรอกค่อนข้างเยอะนะครับกรอกค่อนข้างเยอะที่ผมทำให้คุณภรรยาเนี่ยแล้วไหนจะมีท่านผู้ชม ที่อยู่ในเฟส1มาก่อนแล้วลบเป๋าตังทิ้งไปแล้วมาดาวน์โหลดติดตั้งใหม่อันนี้ก็แปลกจากคนใหม่คือท่านผู้ชมท่านนี้บอกว่า ขั้นตอนการสแกนใบหน้าไม่มี นะครับสำหรับคนที่เคยอยู่ในเฟส1แล้วลบเป๋าตังทิ้งไปมาดาวน์โหลดติดตั้งใหม่เมื่อวัน2วันเนี่ยขั้นตอนการสแกนใบหน้าไม่มีแต่มีขั้นตอนการถ่ายบัตรประชาชน2ครั้ง แต่อีกอันนึงที่เหมือนกันคือกรอกข้อมูลเยอะมาก อันนี้แหละครับที่เดี๋ยวคงจะต้องเป็นประเด็นให้มีการพูดถึงกัน ในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนว่า ธนาคารกรุงไทยกับกระทรวงการคลังกำลังพัฒนาแอปพลิเคชันเป๋าตังไปในทิศทางใด จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนหรือสร้างความหวาดวิตกกังวลเหมือนที่มันเคยเป็นประเด็นดราม่าในเรื่องของการตกลงยินยอมการให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลก่อนหน้านั้นหรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเอาละสรุปให้ท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆต่อไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ